เขาจะยำแซลมอนของเขาด้วย
สวัสดี วันนี้
อืม
กินยำเพราะว่าอะไร
นี่น้ำยำ
คุยอะไรไม่ได้
เพราะว่าเจ๊ใหม่
สั่งน้ำยำมาจ้ะ
เอามาโชว์ซิ
ได้เลย
โอ้ยถ้าไม่งั้นนะผมเก็บไว้ตั้งนานนะ
โอ๊ยโอ๊ย อันนี้น้ำยำกับน้ำปลาร้าของ
ไม่ไม่พูดกับนาย
After ยำ แต่ว่าคนถ่ายไม่กินปลาร้าก็ต้องแยก
ตามเทรนด์มาก ก็เลยเกิดมหกรรมกินยำ
จ้า
ผมก็ที่ผมบอกนะว่า
ออกกล้องอยู่พูดเพราะๆด้วย
เหตุผล
ออกกล้องอยู่นะจ๊ะ
น้าบอกมันไม่เอาไว้
อันนี้รออันนี้กินได้ยังคะ
เขาบอกเด็กฝาเขาทำเขา
ได้แล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอพริกก่อนรอเครื่องอีกนิด
ก็เขาเขาเขาก็ไม่ได้กินเขาก็
มันง่ายมากเพียงแค่มีน้ำยำเท่านั้น
นึง
สูตร
วัตถุดิบ
อะไรเนี่ย แยกปะเนี่ย
ก็ทำของพี่ก่อนแล้วพี่ยำเสร็จแล้วค่อยมาใส่ปลาร้าถ้าไม่เป็นไร
มันไม่พอไงนู่นนี่มันไม่พอ
ถ้าไม่เป็นไรอันนี้วัตถุดิบเรามีแซลมอนด้วยนะจ๊ะ แซลมอนใส่น้ำปลาร้า ยั่วๆ
เชิญตามสบายไม่กินของดิบ ก็แยกมาให้คลุกเคล้ากันเอาเอง ผักมีอะไรบ้าง
เพราะอันนี้ค่ะคุณแม่เอานี้เก็บไปค่ะ
อันนี้จะใส่ปลาร้า
เอาเดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อนค่ะถ่ายคลิปอยู่นะพูดเพราะๆด้วยจ้า
มันไอ้เนี่ยไอ้เรื่องไอ้มันอยู่ที่คนเก่าเราด้วย
ผักมีอะไรบ้างเนี่ยใครจะเป็นคนยำ เจ๊ไหม
เอาเอาตามสูตรเขาเขามีสูตรมาให้นี่
คนเก่าห้ามพูดว่าทาทาเขียนงานเองนู่นนี่นั่น
ไหนอะ
นี่ข้างหลังนี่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 
เป็นอย่างนี้
มีสูตรการยำ น้ำยำสองทัพพี น้ำมะนาวทัพพีไหนอะ
ทัพพีนี้ค่ะ
น้ำมะนาวหนึ่งทัพพ
เท่ากันทัพพีเท่ากัน
ี ปลาร้า ครึ่ง พริกจินดาแดง ตามใจชอบหอมแดงหอมแขก
ทัพพีน้อยไม่ได้จ้าเพราะว่าสูตรเขามาพูดเพราะๆด้วยนะจ๊ะ
ทำแล้วก็ชิม
ถ่ายรูปแป๊บ วัตถุดิบในวันนี้ ไปจ้า เดี๋ยวก่อนให้ให้ใครจะทำพี่สมจะทำไหม <laughs> ตัก
ไม่ ไม่ทำ เพราะว่ามีไม่มีเส้นเหรอ
โอ้แล้วอ้วน
ไม่มีไม่มี
เอายำอันนี้เลย แล้วมีเครื่องอย่างอื่นอีกปะเนี่ย
ไม่มีแล้วจ้ามีแค่นี้จ้าเพราะว่าเกินงบ
เอา
มาจ้า
พริก ตามใจชอบ หอมแดงหอมแขกไม่กินอยู่แล้วนี่ เอ้าก็มีน้ำมะนาวเพิ่มเหรอ
ก็มีปรุงเพิ่ม
น้ำยำสอง
อ่าแล้วก่อนแม่บอกว่าให้ทำแค่ช้าๆเออ
คำลองเหรอ
อืม
ไม่ได้แล้ว เป็นไม่ได้แล้วเชฟ เชฟในวันนี้ไม่ได้ละ นี่ไปก่อน
สองจ้า
เดี๋ยวก่อนค่ะ
อ่ะ อ่ะแล้วเวลาเติมใครจะไปเติมให้
เอาใส่ไปใส่ไปใส่ไป
ถ่ายคลิปอยู่นะ
เออ น้ำมะนาวหนึ่งหรือว่า
หนึ่งช้อน
สองถึงสามลูก
อืม
หนึ่งลูกผ่านไป
โยถ่ายคลิปอยู่
อืม
พูดเถอะ
แล้วก็ใส่พริกใช่ไหม
สองลูกยัง อีกครึ่งหนึ่ง
ไม่ต้องเพราะว่าคิดว่ามัน
เออแล้วก็พริกจินดาตามใจชอบ
เดี๋ยวค่อยปรุงเพิ่ม แค่นี้ไปก่อน
คน
โอ้ยเปรี้ยวแน่ พอไหม
อ๋อ
อืม
เออเอาใส่เครื่อง ยั่วๆใช้
ใช้มือเลยเนี่ยแหละจ้ะ เขาไม่กินกันแม่ชูรสอะ
หมูสับยั่วๆเยอะ
อันนี้แหละจะกินได้ไหม
ๆใช่
งั้น
ชิม คน ไม่เอาช้อนมาชิม
อืม
อืม แม่มาดูจ้า เดี๋ยวหยิบช้อนก่อนนะดูอันนี้ไปก่อน
ไม่ได้เล่าแต่ผมรู้เอง เขาพูดกัน
เดี๋ยวชิมก่อนนะจ๊ะ ว่าคิดว่าน่าจะเติมเผ็ดอีกแน่เลย
เนี่ยพี่ยะก็เจอคนพี่ยะ
ใช่ไหม
เติมพริก
ก็เจอคนแบบนั้นแหละ
เออไหนดู
แต่ว่ามันก็กลมกล่อมอยู่
น้ำมันยำเขาไอ้นี่มาแล้วมั้ง
หวานไปนิดนึง
เหรอ อืมเอาพริก
แต่ว่าก็โอเคแล้วนะ
เอาแล้ว มะนาวอีกนิดนึง
น้ำนาวเหรอ
อืม
อืมมาพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
อ๋ออีกอืม
อืม
น้ำมันกินในนี้เปล่า
ไม่กิน
อืม
มันไม่กินผักเหรอ
ไม่ก็ใส่เป็นพอเป็นที่ใส่ผักเขียว
อืม
โอเคยังคิดว่า
คนได้ น้ำยำเขาเลิศอยู่แล้ว
อืม
อืมน้ำมันน้ำยำมันอร่อยอยู่ กินหมูตักหมูใหญ่เลยอะ
อืม
หมาคุ้มครับ
อืมโห
พอยัง
อืม
พอแล้วนะ
ใครกิน
นัดไง
อืมอะไร
พี่ด้วย
ถ้าใส่ให้มันสมหมอสมนั่นไม่เห็นเป็นไร
อืมเขาไม่กินกัน
พอพอแม่
เปลือง
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปไปเลยทอดไก่ก่อนเลย
โอ้ยเป็นผมผมก็เอาผมพูดขนาดนั้นน่ะ
ไก่ไม่ได้ทอดเหรอ
เอาผมพูดขนาดนั้นน่ะ
เออ ไปตั้งกระทะก่อนเลยก่อนจะมายั่วตรงนี้ อ๋อ ก็เดี๋ยวค่อยทำเพิ่ม
โอเค
โอเคนะคะ จ้า ยั่วไปเลย ฟาดฟาด
แม่ค้าไม่ได้เลยทำไมไม่ตักคะทำไม
เทไปเลยจ้า อืม
ยั่วยั่ว เลิศเลิศ
ยาคนไหน
อืม น่ากินมาก
เลิศ มาร์ท ดูถ่ายไว้ก่อนยั่วจับบอกเลย
อร่อย
อร่อยไหม คือน้ำยำเขามันมาแล้วไง
อืม
ดียัง
ใช่ดีแล้ว
อ่า
คุณหง อืมอร่อยอย่าเปรียบเทียบเนาะ <laughs> ไม่กิน
อ่า
ไม่ห้ามเปรียบเทียบกับใครทั้งนั้น เลิศ
อ่า
ใช่อร่อยอร่อย
นัดมาสิ ปลาร้า
จำมาลาใส่หนุนเลยใส่หม้อน้อยไปเลย
<laughs> แม่พริกไม่พอ
อ่า
มาเลยจ้า
อ่า
ไม่ไม่มีกับไอ้นี่อีกเหรอ กระแป๋งยำอ่ะมันไม่มี
มีข้างบนอ่ะไปเลย
ที่ยำแบบ
เอาแบบ
อ่า
มีที่ป่ามันบานๆหน่อยอ่ะ
ไม่มีแม่ไปใส่ไก่แล้ว
อ่า
พริกไม่พอจ้ะตอบเอาไปเลยจ้ะ
อ่า อ่า
คราวนี้เป็นปลาร้า
คราวนี้สูตรปลาร้าจ้า เหมือนกันเหรอต้องใส่น้ำยำด้วยแล้วก็ใส่ปลาร้าด้วย
ใช่
อ่า
อร่อย
อ่ะน้ำยำสองเหมือนเดิม
เดี๋ยวทุกคนก่อน เดี๋ยวคนไล่ เดี๋ยวลูกค้าไล่
พี่ยามไม่ต้องมาเลย เขาพูดกันพี่ปืนเล่าให้ฟังผมไม่รู้หรอก
เสียงเข้าวิดีโอหมด
อืม
อืม
เสียงคุย <laughs> อืม
ไม่ต้องเยอะเพราะว่าอันนั้นมันน้อยกว่า
ไม่แต่บางทีก็ปากเสียงจริงพี่ยา ที่พูดจา
แล้วก็อะไรมะนาว
มะนาวสองถึงสามลูกสี่สี่ซีกอะใส่ไปเลย
อืม
ยำยั่วๆจ้ะ เหี้ย
อยู่บ้านเดี๋ยวเราไปกินข้าว ฮะ ไป
พอยังอีกนิดนึง
อีกอีกนิดนึง
ทุกวัน
ปลาร้าครึ่ง
แล้วแต่เขาเรียก
ครึ่งหนึ่งเหรอ
ครึ่งทัพพีเออ
ครับ
จะรู้ว่าจะสู้พิมพ์ริพายได้ไหม
เฮ้ย
น้ำปลาร้า
ที่เดี๋ยวรถเพื่อนรถเพื่อนรถวิ่งไป
อันนั้นขวดแก้วหรือขวดพลาสติก
อันนี้พลาสติกอันนั้นขวดแก้วเก็บได้หลายปีเลยนะ
อันเนี้ยนะ
ใช่
ผมก็วิ่งเลย
เขาต้องลงทุนเป็นขวดแก้วอะเนาะ
เพราะว่ามันถึงจะเก็บได้ไง
เดี๋ยวไปวิ่งอ้อยกันก่อน ไปวิ่งอ้อยหนองบัวลำพูกัน
ครึ่งครึ่ง
ครึ่งทัพพีเหรอ
ลองเออ
ได้ อ้อยลานไม่ใช่อ้อยไร่
พอแล้ว ชิมเอาเองตามชอบพริก
วิ่งลานมาเข้าโรงงานทำสัญญากับโรงงานรับเงินจากโรงงานโรงงานเป็นคนจ้างไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกจ้าง
อ๋อ
ทีนี้ก็ก็เป็นสิบไร่สามไร่
ดูดิดูสี
ให้โรงงาน
หืมกิน
ใส่ปลาร้าอีกเหรอ
ได้เหมือนเราไปหมดแล้วถ้างานยังไม่ออกเยอะๆๆมา
ใช่ แต่ว่าอร่อยอยู่ อร่อยแล้วล่ะ
มันไม่มีรถมันตายเลย
เติมเปรี้ยวอีกนิด
ก็เลยไม่ไป แล้วมันจะไปเดี๋ยวมันเอาเดี๋ยว
ไม่เขาทำเป็นปลาร้ายำสำหรับยำหรือปลาร้าใส่ส้มตำก็ได้น้ำปลาร้าอ๋อ
ก็ได้ น้ำปลาร้าผ่านพาสเจอร์ไรซ์แล้ว
เวลาเขาเขาก็ไม่เรียกเรานะ
แม่อันนี้ทำปลาร้าจ้ะ
ปิดดี
เออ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 เขา
เอาเอาอีกก็ได้นิดนึง
ๆอะไร
เออ
ตัวอะไร วิตะขาบ
พอละปลาค่ะอร่อยละ
เออ
แล้วใส่เครื่องใส่ผักก่อนแล้วใส่อันนู้น
ใส่อันนี้ก่อนสินี่
อ๋อ
นี่ใส่นิดเดียวเพราะว่าเราจะกินใส่เราจะกินแซลมอน
กินกับแม่สองคนอ๋อจะกินแซลมอน
ครับ
นี่นะจ๊ะมาแล้วนางเอกของฉัน
ครับ
นายไม่กินเหรอ
ไม่กินหนูกินคนเดียว
มันก็ตั้งแต่เขาก็เพื่อนพ่อแหละขับรถมาตั้งแต่สมัยเขาพ่อเป็นรุ่นน้องหมด อยู่เพชรบูรณ์ด้วยกันแล้วเขาอยู่เพชร
เอาให้หมด มันหมด ต่อไป
เมื่อก่อนเขามีหลงคันเดียว เป็นหลงสองสองเก้าสองที่จะรับซื้อไปนะรถไฟฟ้า แล้วเขาก็มาซื้อคันพีเอสเนี่ยซูโม่ รถเป็นรถขนเลยอ่ะ เออมีมาสองคันเนี่ย แล้วก็มาอยู่เจ๊ตุ๊กก่อนเจ๊ตุ๊กอยู่อยู่ในซอยพีเอสอ่ะ
ไม่เยอะจ้ะจะ
ฮะ
อืม
แต่ไอ้ฟางอ่ะ ไอ้ฟางจะกลับบ้านเหรอ ไม่รู้ไม่รู้เรื่องนี้ครับ
อ่าเรียบร้อยอืมกลิ่น
<laughs>
นี่ก่อน
ฮะ
แซ่บ
ไม่ได้ยินอะไร
เนอะตำให้หน่อย
พี่วิน พี่วินก็ขับอยู่ก็เป็นก็อยู่
มาตากแม่บอกให้ไปตากเอา
นั่นไง บางไทร
อ๋อเดี๋ยวไปตัก
สามคันพี่วินพี่เล็กไอ้เบล
อ่าโอเค
ไปจ้า แซลมอนของฉันในวันนี้
ก็ขับได้
เครเรียบร้อย
บ้านไอ้เบลพี่เล็กจะช่วยแล้ว
กินจ้า กินกินรอไก่ทอดก็
ครับ โอเคนะเดี๋ยวกินข้าวก่อน
กินได้
ครับครับไปคุยกันเลยครับผม